สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยแล้วนะครับที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับเนื้อหานะพี่บอยทำร่างแนวข้อสอบ onet นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะสำหรับน้องๆป .6 เนาะประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ ซึ่งแนวข้อสอบที่พี่บอยทำมาให้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นประจำปีการศึกษานะครับ 2567 นะที่น้องๆจะสอบกันในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับนะและพี่บอยบอกเลยว่าร่างตัวนี้จริงๆใช้ได้ จนถึงปีหน้าเลย นะครับจนถึงประจำปีการศึกษา 2568 นะครับก็ยังใช้ร่างแนวข้อสอบประมาณนี้ได้นะครับ นะเพราะว่าจริงๆอ่ะ onet นะมันเป็นการสอบวัดพื้นฐานเนาะนะครับข้อสอบที่พี่บอยคัดมาให้วันนี้นะฮะ ก็จะเป็นแนวพื้นฐานหมดเลย นะซึ่งส่วนใหญ่จะทำกันได้นะครับ นะขอแค่ว่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมลักษณะนะโครงสร้างนะครับเนื้อหาของแต่ละบทนะครับอย่าลืมทบทวนสูตรกันนะพี่บอยว่าเด็กๆไปกันได้นะครับ ตัวข้อสอบ onet นะฮะที่พี่บอยเลือกมาวันนี้นะครับก็จะมี2รูปแบบเนาะนะก็จะมีรูปแบบที่เป็นปรนัย4ตัวเลือกนะครับ16ข้อนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบที่เป็น ตัวระบายคำตอบนะครับที่เป็นค่าหรือตัวเลขนะครับอีกจำนวน4ข้อนะ เดี๋ยวลองไล่ดูเลยนะครับ พี่บอยแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างนี้นะครับ <coughs> ลักษณะข้อสอบ onet เนี่ยมันก็จะออก นะหมวดหมู่คล้ายๆกันทุกๆปีเนาะ อย่างตัวหมวดหมู่ที่1เนี่ยนะครับ พี่บอยก็จะสอนนะครับในส่วนของเรื่องจำนวนนะฮะแล้วก็การดำเนินการนะครับ นะซึ่งปกติหมวดเนี้ยนะ มันก็จะชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เรียงนะครับลำดับเศษส่วนนะครับและทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งนะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะครับตัวอย่างแรกที่พี่บอยเลือกมานะตัวอย่างนี้ง่ายมาก นะครับเขาบอกว่าอะไรฮะ จงพิจารณานะครับการเรียงลำดับเศษส่วนและทศนิยมดังนี้เนาะเด็กๆเห็นไหมมันมีช้อย เขาเรียกว่ามันมีตัวเลือกมาให้นะ A B C D E F นะครับโจทย์เขาถามว่าเศษส่วนและทศนิยมในข้อใดที่เรียงลำดับจากน้อย นะครับน้อยไปมากได้ถูกต้องเนาะ เวลาปกติเด็กๆจะเปรียบเทียบนะครับเศษส่วนและทศนิยมอ่ะ เด็กๆก็เปรียบเทียบกันได้ นะเปรียบเทียบได้ไงก็คือเลือกสักอย่างหนึ่ง นะครับเลือกสักอย่างหนึ่งเช่นอยากจะเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมก็ได้นะครับหรืออยากจะเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก็ได้แล้วค่อยเทียบกัน แต่พี่บอยแนะนำนะถ้าเด็กๆลองดูสิ แต่ละข้อเนี่ยทศนิยมเลขมันเยอะมากเลย ถูกไหม นะมันมีเลขมันหลายตำแหน่งถ้าเด็กๆแปลงเป็นเศษส่วนบางทีมันอาจจะทำยาก นะบางทีมันอาจจะทำยากเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราทำไมครับ เราแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมก็ได้ ถูกไหมนะครับ ถ้าสมมุติเราดูข้อ A เนาะ ข้อ A โจทย์เนี่ยให้ 2.109 นะครับ 2.075 เนาะแล้วก็เศษ9ส่วน4เด็กๆก็ดูนะครับเศษ9ส่วน4เนี่ย อันนี้ 2.109 นะครับ 2.075 เนาะ9ส่วน4เนี่ยถ้าเด็กๆหานะครับ <coughs> มันจะได้ 2.25 เนาะ นี่พี่บอยให้เป็นหลักการไปแล้วกันนะครับถ้าพี่บอยนั่งทำทุกอันเนี่ยพอดี3ชั่วโมงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่บอยให้เป็นหลักการไว้ว่า อันนี้พี่บอยจะเปลี่ยนนะครับเศษ9ส่วน4เนี่ย นะ เป็น 2.25 นะครับเสร็จแล้วพี่บอยก็เปลี่ยน13ส่วน5เนาะ เด็กๆก็ทำนะครับเปลี่ยนทศนิยมเนาะเด็กๆก็ได้2จุดเท่าไหร่ครับ600เนาะพี่บอยพยายามปรับให้มันเป็น3ตำแหน่งจะได้เรียงกันได้ พอเด็กๆดูค่าเด็กๆจะเห็นเลยทำไมครับอันนี้ 2.1 มา 2.0 และโดดไป 2.2 แสดงว่าเรียงจากน้อยไปมากไหม นะครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ถัดไปนะครับเด็กๆลองดูต่อ อันที่เป็นนะครับข้อ B นะ ข้อ B ก็จะมีนะครับเศษ3ส่วน2ใช่ไหมเศษ5ส่วน3นะครับเศษ7ส่วน4แล้วก็ 1.823พี่บอยก็ทำเหมือนเดิมเลยเศษ3ส่วน2เนี่ยนะครับพี่บอยทำเป็นทศนิยมนะก็จะได้ 1.500 ใช่ไหมครับเศษ5ส่วน3นะครับพี่บอยทำก็ได้ 1.666 ไปเรื่อยๆเนาะพี่บอยปัดแล้วกันนะ ปัดเป็น 1.67 นะครับ ส่วนเศษ7ส่วน4นะครับพี่บอยก็จะได้ 1.750 ตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายนะครับมันเป็นทศนิยมอยู่แล้วพี่บอยไม่ได้เปลี่ยนอะไร เด็กๆเห็นอะไรไหม 1.5 แล้วไป 1.6 ไป 1.7 แล้วไป 1.8 แสดงว่าตัวนี้ได้ไหมครับ ได้ตัวนี้ผ่านเนาะ ตัวนี้เรียงจากน้อยไปมากนะครับ เรียงจากน้อยไปมากถูกต้องเนาะ เพราะนั้นพี่บอยเคลียร์นะก้อนแรก ถัดไปนะครับพี่บอยดูต่อ choice C นะฮะ1ส่วน2นี่ง่ายนะครับคือ 0.5 ใช่ไหม ครับ 0.5 ตัวที่เป็นทศนิยมก็เป็น 1.115 เหมือนเดิมเนาะ ตัวถัดไปนะครับก็เป็น 1.250 5ส่วน4เนาะได้ 1.250 นะครับแล้วก็เศษ7ส่วน5นะพี่บอยได้ 1.400 เสร็จแล้วเด็กๆก็ดูนี่ไง 0.5 1.1 1.2 และ 1.4 ทำไมครับ น้อยไปมากไหม น้อยไปมากถูกต้องนะครับ ถูกต้อง โอเคเนาะ ตัดไปพี่บอยดูข้อ d dog ต่อ d dog นะครับเศษ1ส่วน2เนาะก็คือ 500นะครับ1ส่วน7นะครับก็คือ 0.143 2ส่วน16นะครับก็คือ 0.125 เนาะ พี่บอยให้ดูนิดนึงสอนเศษ2ส่วน16เนี่ย ถ้าเด็กๆหาเลยมันจะเสียเวลาใช่ไหม เลขมันเยอะเด็กๆควรทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนมันคือ1ส่วน8ใช่ไหมครับ แล้วเอา1หารด้วย8เนาะจะได้ 0.125 นะครับ ถัดไปนะครับ1ส่วน11อันนี้พี่บอยก็จะได้เท่าไหร่ครับ 0.091 เด็กๆเทียบเหมือนเดิมนี่ไง 0.5 แล้วไป 0.1 แล้วก็มา 0.1 แล้วก็มา 0.0 แสดงว่าน้อยไปมากไหม ไม่ใช่ถูกไหมครับตอนนี้ทำมา A กับ D dog ไม่ใช่ละ <coughs> คำถามคือพอทำมาถึงตรงนี้ พี่บอยทำถึงประมาณนี้เนาะเด็กๆเห็นอะไรไหมครับ คือ B กับ C มันผ่านแล้วลองดู choice ดิ choice ที่มี B กับ C เนี่ย มีแค่ choice 2เอง ถูกไหมครับมีแค่ choice 2เองแสดงว่าโอกาสที่จะตอบ2สูงไหม สูงเลยถูกไหมฮะเนี่ยสูงมากๆนะครับ จริงๆถ้าสมมติพี่บอยแนะนำนะ ถ้าเป็นข้อสอบที่เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ เป็นพี่บอยกา2ไปเลย เนาะเพราะเราเช็คชัวร์ช่วยเช็คชัวร์นะครับว่า B กับ C มันใช่แน่ นะ B กับ C มันใช่แน่นะ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ พอ B กับ C มันถูกเพราะฉะนั้น พี่บอยก็ไม่ต้องดู E เลย กับ F โอเคนะ แต่เดี๋ยวพี่บอยจะทำให้มันครบๆไปเลยเนาะ ถ้าเป็น E นะครับนี่ไง ตัวนะครับ6ส่วน4 6ส่วน4ก็คือ 1.500 เนาะ5ส่วน3ก็คือ 1.667 นะครับ7ส่วน4นะครับก็คือ 1.750 เนาะ แล้วก็9ส่วน5นะครับก็คือ 1.800 อันนี้ก็ชัดใช่ไหมครับว่ามันเป็นน้อยไป มาก โอเค เนี่ยใช่เลยเนาะ 1.5 นะครับ 1.6 1.7 แล้วก็ 1.8 โอเคนะ ถัดไปนะครับพี่บอยไปดู F ต่อ F ตัวนี้นะครับก็คือเศษ5ส่วน6เนาะก็คือ 0.833 2ส่วน3ครับก็คือ 0.6666 ไปเรื่อยๆเนาะก็667นะครับ5ส่วน7ก็คือ 0.714 แล้วก็8ส่วน9ก็คือ 0.888 อันนี้ถ้าอยากดูใช่ไหม ไม่น่าใช่ใช่ไหม8แล้วมา6แล้วมา7แล้วมา8มันกระโดด ใช่ไหมครับแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่ผ่านเพราะนั้นก็ตามนี้เนาะ นะครับ B C E นะครับเป็นเศษส่วนและทศนิยมนะครับ นะที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ถูกต้องนะเด็กๆตามทันนะอันนี้ข้อแรกนะครับลองฝึกทำดูอันนี้ง่ายๆนะ พี่บอยไปต่อนะครับ ข้อถัดไปนะฮะพี่บอยก็ยังอยู่กับเรื่องหมวดนะฮะที่เป็นเรื่องจำนวนนะฮะแล้วก็การดำเนินการเนาะตัวชี้วัดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องทำไมครับบวกลบคูณหารและก็บวกลบคูณหารละคนนะครับของเศษส่วนนะฮะจำนวนคละและทศนิยมเนาะแล้วก็ดูถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับ แล้วเราก็ต้องนะฮะวิเคราะห์นะครับแล้วก็แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาแล้วก็โจทย์ปัญหาละคนนะครับของจำนวนนับนะครับเศษส่วนจำนวนคละ ทศนิยมและร้อยละได้ นะครับแล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับจำนวนนับได้นะครับ อันนี้พี่บอยก็เลือกมาให้น้องๆลองทำนะครับเป็นแบบช้อยนะครับ3ข้อเนาะแล้วก็ระบายตัวเลขข้อหนึ่ง นะ เด็กๆลองดูข้อ2สิ ถ้าเด็กๆดูนะครับ ง่ายไหม เด็กๆก็บอกว่า ก็ดูยากเหมือนกันนะพี่บอยแต่จริงมันไม่ค่อยมีอะไรนะ มันพยายามเขียนฟอร์มให้เราดูรู้สึกว่าดูยากนะครับแต่จริงไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เด็กๆลองดูนะครับนิดนึงนะ สมมติเด็กๆทำไปตามปกติก็ได้อ่ะ นี่ไงเด็กๆอันนี้พี่บอยดูเฉพาะด้านซ้ายก่อน เพราะว่าเราจะต้องดูว่าซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับมันทำไม ต้องใส่เครื่องหมายที่เป็นมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับเข้าไปเนาะ คำว่ายังสรุปไม่ได้นี่เป็นช้อยที่เด็กๆไม่ควรตอบเลยนะฮะ เพราะว่ามันมีค่ามาให้เราหมดแล้วเนาะเราแค่คิดเลขเดียวนะครับมันต้องตอบได้แน่ๆนะ อ่ะ พี่บอยก็ดูก้อนนี้ก่อน นี่ไง พี่บอยก็เอานะครับ3คูณอะไรก่อน1/5เนาะพี่บอยเอา3คูณ2/5นะครับเสร็จแล้วพี่บอยก็แปลงนะครับจำนวนคละให้เป็น เศษเกินเนาะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ได้อะไรกันบ้างอ่ะก็เป็น5คูณกับ ตรงนี้ก็เป็นเศษ3/5นะครับ อันนี้ก็เป็น3 2 6เนาะก็เป็นบวก6/5นะครับตัวสุดท้ายทำจำนวนคละเป็นเศษเกินให้เอา5คูณ5เนาะ เอา5คูณ5เป็น25แล้วไปบวก2ใช่ไหมครับก็เป็น27 27/5เนาะ ถัดไป ด้านขวานะครับ พี่บอยก็ทำเหมือนกัน ชิ้นนี้ เนี่ยนะฮะ เด็กๆบวกกันได้เลยไหม อันนี้เป็นส่วน5เหมือนกันถูกไหมครับมันเป็นส่วน5เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่บอยบวกได้เลย1บวก2เป็น3/5เนาะ กลายเป็นเศษ3/5นะครับ โอเคนะอันนี้ก้อนแรก พี่บอยครอบอย่างนี้ไปก่อน เนาะแล้วพี่บอยก็ไปลบเศษ4/5ข้างหลังเสร็จแล้วเด็กๆลองดูก้อนนี้ต่อสิ3คูณ3ได้ไหม3 3เป็น9ใช่ไหมครับพี่บอยก็เป็น9/5ลบ4/5นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น36นะครับคูณ5ส่วน5ใช่ไหมฮะพี่บอยก็เอา9ลบ4ได้เลยเพราะว่าส่วนเท่ากันแล้ว เศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันลบได้เลย ลบเศษพี่บอยก็เหลือเท่าไหร่ครับเด็กๆ36นะด้านขวาเหลือ36เนาะเสร็จแล้วพี่บอยกลับไปดูด้านซ้ายเหมือนเดิม บวกกันได้หมดเลยไหม ได้หมดเลยถูกไหมฮะเพราะว่ามันส่วนเท่าไหร่มันส่วน5นะครับ3บวก6เป็น9แต่สิ่งพี่บอยแนะนำเวลาเราบวกเนี่ยเราควรบวกให้มันลงท้ายเลข0ใช่ไหมพี่บอยควรบวก3กับ27ก่อนเพราะการบวกมีสมบัติสลับที่ ใช่ไหมครับพี่บอยเอานะฮะ3บวกกับ27นะครับ3บวกกับ27เสร็จแล้วนะครับพอบวกกันแล้วก็ได้เท่าไหร่ครับ30ถูกไหมแล้วพี่บอยก็ไปบวกกับเท่าไหร่ครับ30แล้วก็ไปบวกกับ6เนาะก็เป็นเท่าไหร่36นะครับอันนี้ก็เป็น5คูณกับเท่าไหร่36ส่วน5นะครับ เดี๋ยวก็ตัดกันนะครับเหลือ36เนาะ พี่บอยมาเทียบตอนจบไปเลย นะครับนี่ไงเท่ากันไหมสรุปตอนจบ <coughs> เท่ากันถูกไหมฮะเท่ากันเนาะ พี่บอยก็ทำไมเลยครับตอบช้อย3โอเคนะโอเค ถัดไปนะครับถัดไปพี่บอยไปต่อ เรามาดูข้อ3บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนะครับ ตัวนี้ ข้อ3เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับมี3หลักเนาะ ตัวเลขนะครับในหลักหน่วยและหลักร้อยเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ ผลรวมนะครับของตัวเลข3หลักเท่ากับ8นะแล้วผลบวกนะครับของตัวเลขหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับเป็น3เท่านะ ของตัวเลขในหลัก10นะครับดังนั้น3เท่าของจำนวนนับนั้นจำนวนนั้นนะเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ข้อนี้ก็ถือว่าท้าทายนะครับท้าทายเลยนะ ตอนนี้ เวลาเราทำนะครับมันเป็น3หลักใช่ไหม พอมันเป็น3หลักเนี่ยนะครับ ปล่อยก็ ควรจะจริงๆเด็กๆเอาง่ายๆเนาะมันเป็น3หลักเนี่ยมันเป็นหลักหน่วยหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเพราะฉะนั้นพี่บอยควรจะแยกแบบนี้ หน่วยนะครับ10แล้วก็ร้อย อย่างเงี้ยมันจะคิดง่ายเนาะแต่ช็อตสุดท้ายเขาบอกว่าอะไรครับ ต้องรวมกันนะครับเขาหมายถึงว่าผลรวมของตัวเลข3หลักก็คือมีหลักหน่วย10ร้อยเนี่ยนะครับ แสดงว่าตอนจบเนี่ยรวมกันต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้8พี่บอลต้องใส่8เนาะ นะครับต้องใส่8นะฮะ เสร็จแล้วลองดูต่อเนาะ ถ้าสมมุติ อันนี้พี่บอยใส่ให้ดูก่อนนะครับ จุดสำคัญเลยนะเขาบอกว่าผลบวกของตัวเลขหลักร้อยและหลักหน่วยเนี่ยต้องเป็น3เท่าของหลักสิบ พูดง่ายๆก็คือพี่บอยจะต้องทำไมครับหลักร้อยหลัก หน่วยเนี่ยบวกกันน่ะ ต้องเป็น3เท่า นะครับ เป็น3เท่านะ ของตัวเลขในหลักสิบ พี่บอยให้เอางี้ก่อนนะ ง่ายที่สุดคือถ้าสมมติเด็กๆเริ่มต้นจากบรรทัดนี้มาเนี่ย ไอ้ผลบวกของตัวเลขหลักร้อยและหลักหน่วยเนี่ยเป็น3เท่าของหลักสิบมันคิดยาก นะครับมันคิดยากนะ พี่บอยถ้าเป็นพี่บอยนะพี่บอยจะเริ่มทำว่า เอาผลรวมของตัวเลข3หลักเนี่ยเท่ากับ8มีเลขอะไรบ้าง อันนี้พี่บอยรวมได้8นะลองดูนะเช่น หลักร้อยเป็น1หลักสิบเป็น6หลักหน่วยเป็น1ก็ได้อย่างนี้รวมกันได้8นะ ได้8ใช่ไหม1บวก6เป็น7นะครับ7บวก1เป็น8อันนี้คือเลขอะไรครับอันนี้คือเลข161ถูกไหม มีไหมครับพี่บอยก็ไล่ไปเนี่ย2 4 2ก็ได้ รวมกันเป็น8ไหมก็ใช่นะครับเลข2 4 2เนี่ย ถัดไปพี่บอยเปลี่ยนเป็น3บ้างอ่ะ3 2 3เป็น8ไหมเป็น8นี่ไง กลุ่มสุดท้ายนี่อาจจะเป็น404ก็ได้ รวมกันได้8ไหมครับ ได้8เนาะได้8เห็นป่ะ เด็กๆดูไม่งงใช่ไหมเพราะว่าจริงๆถ้าเราลองดูเขาบอกว่าตัวเลขหลักหน่วยและหลักร้อยต้องเป็นเลขเดียวกันนะ เนี่ย หลักหน่วยหลักร้อยเนี่ยเห็นนะพี่บอยใช้เป็นเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามีตัวเลือกไม่เยอะหรอกเราได้แค่1 2 3 4เพราะว่าถ้าพี่บอยใส่5เนี่ย มันรวมกันมันเกิน8แน่ๆถูกไหมฮะใส่5หลักร้อยใส่5หลักหน่วยมันรวมกันก็10แล้วอ่ะมันเกิน พอเด็กๆมีเคสแค่นี้เห็นว่าเด็กๆก็จะดูง่าย สุดท้ายแล้วพี่บอยก็ต้องหาอะไรครับหาผลบวกของตัวเลขหลักร้อยและตัวเลขหลักหน่วยต้องเป็น3เท่าของหลัก10แสดงว่ามีเคสไหน ที่เด็กดูมีเคสเดียวถูกไหมฮะนี่ไง3 2 3เนี่ยแหละ ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเด็กๆลองเอา3เนี่ย เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันเนี่ย3บวก3เนี่ย เป็นเท่าไหร่เป็น6 6เป็น3เท่า ของเลข2จริงไหม จ <coughs> ริงป่ะจริงถูกไหมฮะ เนาะเพราะฉะนั้น6นะครับ6เป็น3เท่านะครับ ของเลข2เนาะในที่นี้ก็คือหลักอะไรครับหลัก10แสดงว่าเลขที่เราต้องการคือเลขเท่าไหร่ครับ เลข323โอเคนะแต่โจทย์เขาบอกว่าอะไรครับไอ้ตัวเลขเนี้ยที่เราได้เนี่ยต้องทำไมให้หาว่า3เท่าของเลขเนี้ยเท่าไหร่ ก็ง่ายเลยใช่ไหมครับ3เท่านะครับ ของ323ก็คือเอา3คูณ323นะครับ พี่ว่าคูณเสร็จก็ได้969นะ อ่ะก็ตอบช้อย1นะครับ ตามทันนะโอเค อ่ะถัดไปนะครับ เด็กๆลองดูข้อ4ต่อนะ อันนี้เขาบอกว่าในการแบ่งเงินมรดกนะครับของ A B และ C นะครับเป็นดังนี้เนาะเขาบอกว่า A นะครับได้ 10% ของมรดกนะครับ B นะครับได้ 8% ของมรดกรวมกับ 2% ของ A นะครับ แล้วก็ C นะครับได้ 9% นะครับของมรดกรวมกับ 1% ของ A เนาะเขาถามว่าอยากทราบว่านะครับผลต่างนะครับของมรดกระหว่าง C กับ B เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกำหนดให้มรดกทั้งหมดนะ มีค่าเท่ากับ x มาติดตัวแปร x ใช่ไหมครับแต่เด็กๆสังเกตดูช้อยมันติดตัวแปร x หมดเลยไหม ใช่เลยใช่ไหมช้อยก็ติดตัวแปร x นะครับช้อยก็ติดตัวแปร x เพราะฉะนั้น ก็ในเมื่อโจทย์เขาบอกว่าให้มรดกนะครับ เท่ากับ x เนาะ พอให้มรดกเท่ากับ x เนี่ยเด็กๆก็มาดูต่อเขาบอกว่าอะไรครับ A ได้ 10% ของมรดก นะA ได้ 10% ของมรดก 10% มันก็คือ10ส่วน100พี่บอยก็ไปคูณกับอะไรครับ คูณกับ x เนาะ ก็คือ 0.1x ถูกไหม10หาร100ได้ 0.1 ก็คือ 0.1x นะครับ ถัดไปนะครับเขาบอกว่า B ได้เท่าไหร่ 8% 8% ก็คือ8ส่วน100แต่ เป็น8ส่วน100คูณ x ใช่ไหมแต่ต้องรวมกับอะไรด้วยครับ รวมกับ 2% นะครับของ A อีก แสดงว่าพี่บอยต้องไปบวกเท่าไหร่ 2% ก็คือ2ส่วน100ของ A แต่ A คือเท่าไหร่ครับที่ได้ตะกี้ 0.1 นะ 0.1 เด็กๆลองดูก่อนก้อนนี้ ก้อนที่พี่บอยใส่จุดนี่คือเครื่องหมายคูณเนาะแต่พี่บอยไม่ได้ใส่เป็นคูณเพราะเดี๋ยวมันใกล้ๆ x เดี๋ยวเด็กๆดูลำบาก โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็เป็นเท่าไหร่ 0.08x นะครับ ตัวหลังนะครับได้ 0.002x เนาะ อันนี้เด็กๆคูณกันก่อนเนี่ยเอา2คูณ 0.1 นะครับเป็น 0.2 และหารด้วย100อันนี้พี่บอยแนะนำปกติเนี่ยชิ้นนี้นะมันเป็น 0.2 หาร100ใช่ไหม เด็กๆก็เลื่อนจุดไง เลื่อนไปด้านขวาก็เป็น2ด้านล่างก็ต้องเลื่อนไปก็เป็น 1,000 ใช่ไหม ก็คือ 0.002 นะครับก็ได้ก้อนนี้เนาะ พอพี่บอยได้เสร็จนะครับพี่บอยก็จับ ไปต่อเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับ 0.082x พี่บอยดู C ต่อ C เขาบอกว่าอะไรครับ C ได้ 9% นะครับของมรดก ก็คือ9ส่วน100คูณ x เหมือนเดิมเนาะแต่รวมกับเท่าไหร่ครับ 1% ของ A ก็คือ1ส่วน100ของ 0.1x ก็ทำเหมือนกันตะกี้เลย ใช่ป่ะทำกันตะกี้เลยพอทำเสร็จนะครับ ก็หน้าก็เป็น 0.09x อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ มันเป็น 0.1 หาร100อ่ะแล้วพี่บอยก็เลื่อนไปก็เป็น1ส่วนพันนะครับ1ส่วนพันก็คือ 0.001x ตัวนี้เนาะก็เป็น 0.091x โอเคนะ 0.0 นะครับ 91x บวกเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราได้ครบยัง ก็ได้ครบองค์ประกอบแล้วนะครับ ที่โจทย์อยากได้ก็คือมี 0.1x นะครับ 0.082x นะครับ 0.091x เนาะ โจทย์เขาถามว่าอะไรครับ ผลต่างนะครับของมรดก C กับ B มีค่าเท่าไหร่ ผลต่างก็ง่ายมากนะฮะเด็กๆก็จับมาลบกันเลยใช่ไหม 90.091x นะครับ ลบ 0.082x นะครับ โอเค ลบกันเสร็จพี่บาก็เหลือเท่าไหร่ครับ 0.009x เสร็จแล้วเนี่ยคำตอบ โอเคนะ เวลาเด็กๆลบกันนะครับ ก็เหมือนลบอะไรครับ ลบเอา 91 นะครับ ลบ 82 เนาะ ก็เหลือ 9 นะครับ พี่บอยก็ได้แล้วนะตอบ 1 นะ ถัดไปนะครับ ข้อ 5 นะ อันนี้เป็นระบายตัวเลขนะครับ แต่พี่บอยเว้นที่ไว้เนาะ เหมือนแสดงวิธีทำนะ ข้อ 5 นะครับ เขาบอกว่าสมศรีนะครับ ซื้อนะฮะ ผ้าขนหนูนะ ผ้าขนหนูนะครับ และผ้าพันคอนะครับ คิดเป็นเงินรวมกันนะ 87.50 บาท ก็คือ 87 บาท 50 สตางค์นะครับ เขาบอกว่าถ้าราคาผ้าพันคอนะ คิดเป็น 3 ใน 7 ส่วนนะครับ ของราคาทั้ง2อย่างรวมกันเนาะ โดยเจ้าของนะครับ ลดราคาผ้าพันคอให้อีก 16% นะ จงหาราคาผ้าพันคอที่ลดราคาแล้ว เขาบอกว่านี่ไง ราคาผ้าพันคอคิดเป็น 3 ใน 7 ส่วนนะครับ ของราคาทั้ง2อย่างรวมกัน ซึ่งโจทย์เขาบอกราคา2อย่างรวมกันมาไหม เขาบอกมาเห็นไหมครับ ก็คือเท่าไหร่ 87 บาท 50 สตางค์เนาะ 87.50 นะครับ แสดงว่าพี่บอยหาอะไรได้เลยตอนแรก พี่บอยก็หาราคาผ้าพันคอได้เลย เนาะ ผ้าพันคอนะครับ ราคาเท่าไหร่ 3 ใน 7 ก็คือเศษ 3 ส่วน 7 เนาะ คูณกับ 87.50 นะครับ จริงๆ7เนี่ยตัดกับ 87.50 ได้เนาะ ตัดแล้วเหลือ 12.5 นะครับ พี่บอยคูณเสร็จก็ได้ 37.50 เลย นะครับหน่วยเป็นบาทนะหน่วยเป็นบาทเสร็จแล้วโจทย์นะครับเขาอธิบายเพิ่มอีกเนาะ อธิบายเพิ่มว่าอะไรครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะลดผ้าพันคอให้อีก 16% เนาะ 16% แสดงว่าลดไปกี่บาทเนี่ย 16% ลด 16% เนาะ จากราคาเดิม ราคาถึงว่าจากราคานี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น 16% ก็คือ16ส่วน100ใช่ไหมพี่บอยก็คูณ 87.50 เลย คำถามคือ ถ้าเราบอกว่าลด 16% เนี่ยถ้าพี่บอยไม่คูณ16ส่วน100เนี่ยได้ไหม ก็ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเด็กๆไม่คูณ 16% ควรจะคูณเท่าไหร่ มันคือควรคูณราคาขายที่เหลือถูกไหม แสดงว่าจากเดิมเนี่ยนะครับ 100% พี่บอยลดไป 16% แสดงว่าพี่บอยต้องขายไปเท่าไหร่ ขายไป 84% เพราะนั้นเด็กๆอาจจะคิดเป็นแบบว่าอะไร เอา 84ส่วน100คูณ 37.50 ได้เลยซึ่งอันนี้คูณเสร็จมันได้คำตอบเลยนะครับต้องเป็นนะมันได้คำตอบเลยแต่ถ้าสมมติเราคิดแบบลด 16% พอเด็กๆคูณเสร็จเนี่ยตรงนี้เด็กๆลองคูณดูนะ เด็กๆจะได้6บาทแต่มันไม่ใช่คำตอบเพราะนี่คือราคาที่ลดถูกไหม แสดงว่านะครับ ราคาจริงๆอะนะครับ ราคาผ้าพันคอจริงๆอะนะมันคือเท่าไหร่ครับ พี่บอยต้องเอา 37.5 นะครับลบ6ได้ 31.50 บาทเนาะ31บาท50 ตังค์นะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยมันทำ2ทอดไงนะครับทำมานะครับทอดที่1เนาะเหลือ6บาทแล้วมาทำแล้วมาลบอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเด็กๆทำแบบ 84% ไปเลย เด็กๆทำเสร็จตัวนี้มันได้ 31.50 แน่ๆ31นะครับ .50 แน่ๆแต่นี้มันทำทีเดียวถูกไหมฮะ นะมันก็อยู่ที่เด็กๆจะเลือกใช้นะครับว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่ดี อันนี้แต่พี่มาแนะนำนะ คือพอลองเอา84คูณ 37.5 มันอาจจะเลขเยอะไงบางคนไม่ชอบเลยเด็กถ้าคูณ16ก็ได้ ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ นะครับผ่านไปนะครับผ่านไปแล้ว เนาะ5ข้อเนาะเป็นไงบ้างครับพอไหวไหม ไฟล์นะครับที่ พี่บอยสอนนะฮะเดี๋ยวพี่บอยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับดาวน์โหลดเนาะเด็กๆดาวน์โหลดไปลองฝึกทำดูได้ นะครับทำไปพร้อมกับพี่บอยเนี่ยนะฮะ เนาะแต่ถ้าสมมติใครไวนะครับอยากจะทำต่อ นะครับข้อ6 7 8ไปเรื่อยๆก็ลองทำได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยววันนี้พี่บอยนะครับไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาต่อกันนะครับใน part ถัดไปนะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับเด็กๆเลยเดี๋ยวเจอกันนะวันนี้พี่บอยไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ